สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Doseriesgun อีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยทาง Olight นะครับได้ส่งไฟฉายติดปืนนะมาให้ผมทดลองใช้นะครับ เป็น Olight BALDR Pro R นะครับ ก็จะมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ทีนี้เดี๋ยวตัวสเปคของไฟฉายตัวนี้เนี่ยผมจะขึ้นไว้ให้ดูก่อนนะครับ ทีนี้มาดูนะครับว่าในกล่อง มีอะไรบ้างนะครับ กับเจ้าตัวไฟฉายตัวนี้นะครับ โอเค แกะมาก็เจอไฟฉายนะครับ ตัวไฟฉายเลย แล้วก็ในนี้เนี่ยจะมีสายชาร์จนะครับ เป็นสายชาร์จแบตของไฟฉาย แล้วก็มีคู่มือนะครับ แล้วก็มีเป็นอะแดปเตอร์นะครับ เอาไว้สำหรับเปลี่ยนไปใส่ราง Picatinny หนึ่งเก้าหนึ่งสาม นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวไฟฉาย Olight ตัวนี้นะครับ อันนี้เนี่ยเป็นไฟฉายติดปืนนะครับ แล้วก็ดูที่หน้าตานะครับ ก็จะมาเป็นลักษณะอย่างนี้ ผมรู้สึกว่าโอเคนะ มันมันบางลง ผมเคยเห็น ไฟฉายรุ่นก่อนๆนะครับ ของ Olight ที่เป็นไฟฉายติดปืนที่เป็นไซส์เนี่ยนะครับ มันจะมีเลเซอร์อยู่ตรงนี้ อยู่ด้านล่าง ก็รู้สึกว่ามันมันบางลงอ่ะ พอตัดเลเซอร์ออกแล้วอ่ะ มันบางลงอีกหน่อย แล้วถามว่าตัดเลเซอร์ออกแล้ว เลเซอร์ไปอยู่ตรงไหน เลเซอร์มาอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ด้านในคู่กับเจ้าตัวหลอดนะ หลอดไฟฉาย อันเนี้ยอันบนเนี่ยนะครับ สีออกเหลืองๆเนี่ย เป็นหลอดไฟฉาย สีดำเนี่ย อันนี้เป็นเลเซอร์นะครับ แล้วก็เมื่อตัดเจ้าตัวเลเซอร์ด้านล่างออก เอามาใส่ตรงนี้เนี่ย ตรงนี้เนี่ยเป็นที่ชาร์จแบตนะครับ เมื่อเป็นที่ชาร์จแบตเนี่ยแปลว่าแบตเนี่ยมันเป็น built-in มาแล้วนะครับ ก็คือรุ่นก่อนเนี่ยนอกจาก เลเซอร์จะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ตรงตำแหน่งเนี่ย มันจะเป็นฝาเอาไว้สำหรับงัดนะครับ แล้วก็เปิดเพื่อเปลี่ยนถ่าน ทีนี้พอเวลาที่ เราเปลี่ยนถ่านเนี่ย แปลว่าเราต้องถอดออกมาจากปืนในการ set zero เลเซอร์เอาไว้เนี่ยก็อาจจะเคลื่อน นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ตัดปัญหาไปผมว่าเออตรงนี้ดีนะ เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นชาร์จแบตแล้วก็เอาเลเซอร์มาไว้ตรงนี้ก็เท่ากับว่าเวลาชาร์จเนี่ย เราไม่ต้องแกะออกจากปืนเลยก็คือเอาปืนมาแล้วก็เคลียร์แล้วก็เอาสายชาร์จแบตนะครับที่ทาง Olight ให้มาเนี่ยก็คืออันนี้เนี่ย เอามาแปะได้เลย ก็ชาร์จแบตถ้าสมมุติว่าในกรณีที่ตอนเราชาร์จแบตเนาะ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีไฟนะครับ ถ้าชาร์จอยู่จะเป็นสีแดงถ้าไฟเต็มจะเป็นสีเขียวแล้วตรงนี้นะเราก็เอาไปเสียบกับอะแดปเตอร์ที่มันเป็นแบบเป็น ยู เอส บี อะอะแดปเตอร์ชาร์จโทรศัพท์มือถือของเราก็ได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ผมมองว่าเออมันสะดวกขึ้นเยอะเลย นะครับ ทีนี้มาดูฟังก์ชันการทำงานของเจ้าตัวไฟฉายตัวนี้นะครับ เมื่อแกะออกมาจากกล่องเนี่ย BALDR Pro R เนี่ยมันจะล็อก เราจะกดยังไงเนี่ยมันก็เป็นแค่ ไฟฉายนะครับ แล้วก็กดค้าง กดให้มันติดค้างอ่ะไม่ได้ เมื่อกดเนี่ยมันจะติดนะครับ แต่เมื่อเราปล่อยเนี่ยมันก็จะดับ ได้แค่นี้เลย เราต้องปลดล็อกก่อนนะครับ วิธีการปลดล็อกก็คือ กดสวิตช์สองตัวนะครับ สองข้างเนี่ยพร้อมกัน ค้างเอาไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วมันจะไปเปิด ที่โหมดที่เราอะเลือกเอาไว้อย่างอันนี้ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นเลเซอร์นะ เมื่อปลดล็อกเสร็จเนี่ยเลเซอร์จะติดนะครับ อ่ะเนี่ยนะฮะ เลเซอร์ติดละ ก็เป็นอันว่าปลดล็อกใช้ได้นะครับ ทีนี้เราก็เลือกเอาว่าเราจะใช้โหมดไหนด้วยการหมุนนะครับ หมุนเอา ก็ตรงนี้ผมว่าเออก็ก็สะดวกดี นะครับ เป็นการหมุนเอาที่ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าไฟฉาย ทีนี้มาดูกันต่อนะครับ ไอ้เจ้าตัวนี้มันเป็นโหมดเลเซอร์อยู่เนาะ ก็คือวิธีการใช้งานโหมดเลเซอร์ก็คือเรา select นะครับ เลือกมาที่โหมดที่เป็นเลเซอร์อย่างเดียว แล้วเราก็กดสวิตช์เนี่ยมันจะมีสองฝั่งครับ มันจะมีสองฝั่ง นะ เป็นสวิตช์อย่างนี้นะครับ มีลายกันลื่นมาให้ เมื่อเรากด หนึ่งที เดี๋ยวผมใช้นิ้วโป้งตรงนี้นะ กดหนึ่งทีแล้วปล่อย เลเซอร์จะติดค้างนะครับ เมื่อกดอีกที ก็จะปิด แต่ถ้าสมมุติว่าเรากดค้าง จิ้มค้างเอาไว้ มันติด แล้วเมื่อเราปล่อย มันก็จะดับ นะครับ ลักษณะการทำงานของไฟฉายเนี่ยจะเป็นลักษณะนี้ในแทบจะทุกโหมดนะครับ ทีนี้มาดูที่ ไฟฉายบวกเลเซอร์นะครับ คือตรงกลางตรงนี้เนาะ ผมไม่รู้ว่าถ้าเปิดมาแล้วมันจะเห็นเลเซอร์ไหม เดี๋ยวลองลดแสงที่กล้องนะครับ โอเค เห็นไหมครับ ลดแสงที่กล้องละ ตรงนี้นะครับ สีเขียวๆเนี่ย อันนี้เป็นเลเซอร์นะครับ ที่ติดมาพร้อมไฟฉาย ลักษณะการทำงานเนี่ยจะคล้ายๆกันครับ คือเมื่อเรากดหนึ่งทีเนี่ยมันจะติด เมื่อเรากดอีกทีนึงเนี่ย มันก็จะดับนะครับ ถ้าสมมุติว่าเรากดค้าง มันก็จะติดตามมือเราครับ แล้วเมื่อเราปล่อยมือออก มันก็จะดับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ย มันจะมีอีกอันหนึ่งนะครับ ตั้งแต่โหมดที่เริ่มมีแสงไฟฉายเข้ามานะ ไม่ว่าจะเป็นไฟฉายอย่างเดียวหรือเป็นไฟฉายบวกเลเซอร์ คือถ้าเรากดสวิตช์สองข้างเนี่ยเข้าหากันพร้อมกัน นะครับ มันจะเป็นลักษณะของแสงไฟที่ strobe นะครับ ก็คือกระพริบถี่ๆ แล้วก็จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยมันมีเลเซอร์ติดอยู่ เพราะว่าเราเลือกเอาไว้ว่าเป็นไฟฉายบวกเลเซอร์ นะครับ แล้วเมื่อเราจะปิดเนี่ยเราก็กดอะไรก็ได้หนึ่งที นะครับ มันก็จะดับ มาดูที่อันที่เป็นไฟฉายอย่างเดียวนะครับ ก็คือเป็นไฟอะครับ ก็คือเป็นไฟฉายอย่างเดียว นะครับ ตรงนี้ก็คือความสว่าง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ลูเมนนะ สามารถส่องไปได้ไกลถึง สองร้อย เมตรนะครับ จากที่กล่องเขียนเอาไว้นะ แล้วก็ไฟฉายตัวนี้นะครับ พิเศษอีกอย่างหนึ่งคือเมื่อเรา เปิดไฟฉายขึ้นมานะครับ เป็นระดับแสงสูงสุด คือมันจะมี สอง โหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ที่นิ้วชี้นะ เดี๋ยวผมจะกดสวิตช์ตรงนี้ อ่ะ แสงจะ drop ลง ทีนี้เดี๋ยวอาจจะดูไม่ชัด เดี๋ยวลอง อย่างนี้เดี๋ยวผมจับให้มันมั่นๆหน่อยเนาะ เดี๋ยวใช้นิ้วโป้งกดนะครับ อ่ะ อันนี้แสงสว่างขึ้นมานะครับ เห็นได้ชัดเลย แล้วถ้าเกิด double click อีกครั้งหนึ่งเนี่ย มันจะ drop ลง ก็เป็นการลดแสง คือบางทีเราก็ไม่ได้อยากที่จะเปิดไฟฉายขึ้นมาแล้วมันสว่างสะท้อนกับกำแพงบ้านสีขาวให้มันกระแทกตาเรานะครับ ก็สามารถมาลดตรงนี้ได้ แล้วก็เจ้าไฟฉายตัวนี้มีระบบจดจำแสงสุดท้ายที่เปิดใช้งานนะ คือถ้าสมมุติว่าเราเปิดที่ความสว่าง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ลูเมนนะครับ คือความสว่างนี้เราปิด แล้วเราเปิดมาเนี่ย มันก็จะเป็น หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ลูเมน เราสามารถหรี่ได้นะครับ แล้วถ้าสมมุติว่าใช้งานครั้งสุดท้ายเราใช้ระดับความสว่างที่ระดับนี้เราปิด แล้วเราเปิดใหม่อีกทีหนึ่งเนี่ย มันก็จะคงความสว่างที่ระดับที่เราเพิ่งปิดเมื่อกี้เนี่ยเอาไว้นะครับ ถ้าสมมุติว่าผม double click เนี่ยไฟมันจะสว่างขึ้น อ่า นะครับ อันนี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจของเจ้าตัวไฟฉาย Olight BALDR Pro R ตัวนี้นะครับ แล้วก็ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราต้องการที่จะล็อก หมายถึงว่าเราต้องการจะใช้งานแค่ แค่กดนะครับ คือแค่แค่กดแล้วให้มันติดแล้วก็ปล่อย คือไม่ได้ต้องการจะเปิดค้าง แล้วก็ไม่ได้ต้องการความสว่างที่มันสว่างมากเนี่ย เราก็กลับไปใช้โหมดแรกที่ไฟฉายมัน set up มาให้ก็คือเป็นโหมดล็อกนะครับ วิธีการเข้าโหมดล็อกคือ กดปุ่มใดก็ได้นะครับ ปุ่มหนึ่งแล้วกดอีกปุ่มหนึ่งตามนะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะกดที่นิ้วชี้ก่อนแล้วก็มากดที่นิ้วโป้ง มันจะดับ เมื่อดับเนี่ยแปลว่าล็อกนะครับ ไฟฉายเนี่ยก็จะติดแต่ว่ามันจะไม่สว่างเท่าสองโหมดแรก คือมันมันจะเบาเบามากครับ แต่ถามว่าสว่างไหมยังสว่างอยู่นะ คือสว่างมองเห็นมองเห็นเลยสบาย แต่ว่ามันจะ drop ลงแล้วก็ไม่สามารถเปิดค้างได้นะทุกคน มันจะเป็นการกดอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ทีนี้มาดูวิธีการประกอบเข้ากับปืนนะครับ เวลาประกอบเข้ากับปืนเนี่ย เราดูที่ตรงนี้นะครับ บานพับตรงนี้เนี่ย เมื่อเราอันนี้คือล็อกนะทุกคน แต่เมื่อเราปลดล็อกออกมาแล้วเนี่ย มันจะอยู่ในลักษณะนี้นะ มันจะสามารถที่จะกดได้นะครับ เราก็เอาเข้ามานะครับ ปืนเนี่ยต้องมีรางนะ ต้องมีรางติดอุปกรณ์นะครับ แล้วก็กด แล้วก็เอามาสวมกับรางนะครับ ขยับดูเนี่ยมันจะลงล็อกพอดีละ แล้วเราก็ปิดบานพับล็อกมันนะครับ มันก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ก็คือถ้าสมมุติว่าเป็นปืนที่เป็นไซส์ compact เนี่ย เจ้าตัวไฟฉายเนี่ยอาจจะยาวล้ำมาหน่อย ก็วิธีการล็อกก็คือง่ายมาก และอันนี้นะครับ อย่างที่บอกว่าถ้าสมมติว่ามันเป็นระบบชาร์จแบตเนี่ย เราเคลียร์ปืนแล้วเนี่ยเราก็แค่เอาปืนมาวาง แล้วก็เอาสายชาร์จแบตมาแปะเสียบได้เลย เมื่อชาร์จเต็มก็แค่ดึงไม่ต้องถอดออกมาจากตัวปืนเพื่อเปลี่ยนถ่าน โดยรวมผมว่าไฟฉาย Olight BALDR Pro R ตัวนี้นะเป็นไฟฉายที่ทำมาได้ค่อนข้างครบนะครับ ตอบโจทย์แทบจะทุกการใช้งานเลย ทีนี้ก็อยู่ที่ว่าใครที่ซื้อไปแล้วจะเอาไปฝึกฝนวิธีการใช้ปืนประกอบไฟฉายยังไงก็ลองไปศึกษาดูนะครับ และใครนะครับที่สนใจอยากจะได้ไฟฉาย Olight BALDR Pro R นะครับหรือไฟฉายตัวอื่นของ Olight นะครับ Olight เนี่ยเขาก็จัดกิจกรรมนะครับเป็นโปรโมชั่นนะระหว่างวันที่ ยี่สิบ กันยายน ถึงวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนะครับก็มีกิจกรรมมากมายนะครับให้เข้าไปร่วมสนุกกัน แล้วก็รวมถึงจะมีการลดราคาสินค้านะครับอย่างเจ้าตัวไฟฉาย Olight BALDR Pro R ตัวนี้เนี่ยราคาเต็มเนี่ยมันอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยสี่สิบ บาท นะครับก็ลดไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะอยู่ที่ สามพันแปดร้อยแปด บาท นะครับ แล้วก็ยังมีไฟฉายอื่นๆนะครับอีกหลายรุ่นก็คือในกิจกรรมของเดือนกันยายนเนี่ยลดสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปดูได้ และสำหรับไฟฉายหรือสินค้าตัวไหนของ Olight นะครับที่ในช่วงจัดกิจกรรมตรงนี้เนี่ยไม่ได้ร่วมกับกิจกรรมลดราคาเนี่ยสามารถที่จะคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้ใน description นะครับ เพื่อที่จะเข้าไปซื้อพร้อมกับโค้ดส่วนลดนะครับโค้ดของช่อง Doseriesgun เนี่ยเป็นโค้ดส่วนลดสำหรับสินค้าของ Olight ที่ไม่ได้เข้าร่วมกิจกรรมลดราคาของเดือนกันยายนนี้นะครับก็สามารถเอาไปใช้ได้เดี๋ยวผมจะทิ้งเอาไว้ให้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ